สวัสดีครับ วิหารย์ ชาเนลครับ มื้อนี้จะพาพี่พาน้องมาเบิ่งนานาเพิ่นก่ออิฐบล็อกครับ ก่อแบบชักล่องครับ นี่แหละครับก่อแบบชักล่อง นานาเพิ่นมีฝีมือครับฝีมือดีขนาดครับ มาแล้วครับ แมคโครที่เฮ็ดเขื่อนชลประทานครับ เขามาให้งานของเขาครับ ในเวลาเขา นี่ครับฝีมือนาน่า ก่อบล็อกแบบชักล่องครับก่อเสมอกันครับ ช่องแต่ละช่องเสมอกันเป๊ะนะครับ ฝีมือป่ะครับ สุดยอดแล้วนะครับ มื้อนี้ของ การทำงานเป็นการก่อบล็อกครับ เทิมมื้อนี้เสก ปูนจากถุงมื้อนี้ สามถุง นี่ครับสร้างมาสามคนครับมื้อนี้ครับ ผมเป็นกรรมกรครับขนอิฐบล็อกครับ สวยงามมากครับ พี่น้องครับขอจบคลิปสำนี้ครับเด้อ ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในวิหารย์ ชาแนลครับ มีอย่างดีๆก็จะทายเบิ้งครับพี่น้องครับครับ สวัสดีครับ